แบมแบม GOT7 สร้างปีกที่แข็งแรงและทะยานสู่ความพยายาม นาทีนี้หากเอ่ยถึงชื่อแบมแบม คงไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินเกาหลีสัญชาติไทย ในนามวง GOT7 ผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และครองใจแฟนคลับมากมาย โดยเฉพาะในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักหนุ่มน้อยมากความสามารถคนนี้ให้มากยิ่งขึ้น แบมแบม กันพิมุกภูวกุล เกิดวันที่ 2 พฤษภาคม 2540 ปัจจุบันอายุ 24 ปี แบมแบมเป็นศิลปินชาวไทยที่ไปเดบิวต์ที่ประเทศเกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ GOT7 เส้นทางของเขาไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายๆ คนคิด เรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในไอดอลที่มีความพยายามและความมุ่งมั่นมากเลยทีเดียว แบมแบมสูญเสียคุณพ่อตั้งแต่ยังเด็ก เขาเติบโตมาพร้อมพี่น้องทั้งหมด 4 คน ด้วยการเลี้ยงดูของคุณแม่เพียงคนเดียว โดยคุณแม่ของเขาต้องรับภาระทำมาหาเลี้ยงครอบครัว แบมแบมและพี่น้องจึงช่วยคุณแม่ทำงานตั้งแต่ยังเด็ก ความฝันของเขาคือการซื้อบ้านให้คุณแม่ และทำให้ครอบครัวมีความสุขสบาย แบมแบมเริ่มเข้าวงการตั้งแต่ยังเล็ก โดยเริ่มเล่นโฆษณาหลากหลายชิ้น และปรากฏในภาพยนตร์ไทย เรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น รับบทเป็นตัวประกอบในช่วงท้ายของเรื่อง และภาพยนตร์ฮ่องกงเรื่อง Fairy Tale Killer ซึ่งรับบทเป็นเด็กใบ้สติไม่ดี และมีสัมผัสพิเศษ ในวัยเด็ก แบมแบมเป็นเด็กติดเกม คุณแม่ของเขาจึงพยายามหากิจกรรมอื่นให้ทำ และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาค้นพบความสามารถด้านการเต้นของตัวเอง จากการที่ได้ฝึก cover ศิลปินเกาหลี และลงประกวดเต้น Rain Dutch Mill Dancing Contest ในปี 2007 โดยเป็นการเต้น cover ศิลปินชื่อดังอย่างเรน จากค่าย JYP Entertainment และคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ด้วยอายุเพียง 10 ขวบ ด้วยความที่ยังเด็กมาก แม้คราวนั้น JYP Entertainment ได้ทาบทามให้เขาออดิชั่นเข้าเป็นเด็กฝึกในค่าย แต่แบมแบมก็ตัดสินใจปฏิเสธโอกาสไป จนกระทั่งในปี 2009 แบมแบมได้เข้าร่วมประกวดเวที LG Entertainer ในนามทีม Visa Cool ซึ่งเป็นการออดิชั่นของค่าย JYP Entertainment อีกครั้งหนึ่ง
เลขของทีมพวกเรานะคะ ก็คือการผสมผสานระหว่างฮิปฮอปกับ popping แล้วก็ B-boy ครับ
และครั้งนี้เขาได้รับการทาบทามจากทีมงานของ JYP ว่าหากพร้อมไปเกาหลีก็ไม่ต้องออดิชั่นเพิ่มอีก แต่สามารถเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกในค่ายได้เลย แบมแบม ซึ่งขณะนั้นอายุ 12 ปี จึงคิดว่าโอกาสมาหาเขาถึง 2 ครั้งแล้ว และครั้งนี้เขาควรคว้าเอาไว้ แบมแบมเริ่มต้นชีวิตในเกาหลีด้วยความไม่รู้ภาษาใดๆ เขาบอกว่าการสื่อสารณตอนนั้นมักใช้ภาษากายเป็นส่วนใหญ่ และชีวิตเด็กฝึกในค่ายก็วนลูปแบบเดิมๆ เขาซ้อมวันละ 10 ชั่วโมง และมีการทดสอบทุกๆเดือน เพื่อตัดสินใจว่าจะได้ไปต่อหรือโดนคัดออก ซึ่งแบมแบมก็สามารถผ่านการทดสอบมาได้ด้วยดีทุกครั้ง ตลอดเวลาการฝึก 3 ปี แบมแบมตั้งใจและอดทนเพียรพยายาม จนในที่สุดเขาได้ไปออกรายการวิน ซึ่งเป็นรายการ Idol Survival ที่นำเอาเด็กฝึกจากค่าย YG และ JYP มาท้าดวลกัน โชคชะตาเข้าข้างทำให้เขาได้เข้าไปเต้นแทนคนในทีมที่ได้รับบาดเจ็บ